สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะ ที่ติดตามมาจาก Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหัวข้อ Pick a Deck ที่เราจะมาเล่นกันสนุกๆนะคะ เป็นพลังงานรวมๆนะคะ กับหัวข้อเรื่องที่ว่า มีการกลับมาของคนรักเก่า เพราะเขาเสียดายคุณอยู่ เรามาดูนะคะ สำหรับ Pick a Deck ในวันนี้นะจะพีคสุดๆนะคะ กับหัวข้อนี้นะ แม่หมอก็มีกองไพ่ไม้เลือกสามกองเช่นเคย กองแรกนะคะ เป็นน้องคิตตี้ผมหน้าม้าของเรา กองที่สองน้องคิตตี้ทหารเรือ กองที่สามน้องคิตตี้กระโปรงสีชมพูนะคะ กด pause หยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนกองแรกกันนะ ว่าคนรักเก่า เขาจะกลับมาไหมนะคะ เป็นเรื่องราวพลังงานรวมๆนะคะ เป็นแบบ vice versa นะคะสำหรับคนที่มีเรื่องราวเก่ากับอดีตเก่านะคะ คนรักเก่าด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนคุยเก่ากันนะคะ ที่ยังมีสายสัมพันธ์ที่ไม่ลืมกันเนาะ ยังรอคอยการกลับมาของเขาคนนั้นอยู่นะคะ เพราะความคาดหวังนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับพลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ หกเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็กลุ่มชาวธาตุไฟ หรือว่าจะเป็นกลุ่มชาวธาตุอื่นราศีอื่นก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเล่น Pick a Deck ไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ฟังได้หมด ดูได้หมดนะ ความรักความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมานะ ก็ต้องกลับมาแล้วก็ต้องมีความรักที่ใส่ใจกันอยู่แล้ว ถึงแม้ระยะทางมันจะห่างไกลกันนะสำหรับคนคบคนคุยกันหรือว่าคู่ครองคนรักนะ รีบนะคะ ขับรถม้า ขี่ม้ากลับมาเลยทีเดียวนะคะ มีสายใยที่มันผูกพันกันอยู่ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนที่มาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ผูกพันในเรื่องของความช่วยเหลือความมีเมตตานะคะ ใส่ใจห่วงใยมีกันและกันอยู่ เพราะความมั่นคงของเขานั่นเองนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวอดีตเก่าๆที่จบมาแล้วหรือว่าเคยมีภรรยามีคนรักมาแล้ว พอเขามาเจอคุณนะคะ พอมาผูกพันกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังมีความมุ่งหวังว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเขาและคุณเนี่ยจะมีการดำเนินเรื่องราวชีวิตที่ทำให้เขาลบเลือนเรื่องราวในอดีตของเขาได้นะคุณอาจจะเป็นคนใหม่นะคะตัวแทนคนใหม่ๆนะคะที่เขาเลือกที่จะคบที่จะคุยเพื่อที่จะมาดูแลเยียวยารักษาแผลใจของเขาเขาเคยผ่านอดีตเรื่องราวกับคนรักเก่าของเขามาเคยทะเลาะเบาะแว้งมานะคะแล้วก็ เคยดูแลเยียวยารักษาหัวใจของเขามานานนะคะพอเขาลุกขึ้นมาได้เขาเหมือนกับว่าจบจากเรื่องราวอดีตเก่าได้หัวใจเขาเริ่มเข้มแข็งได้เขาก็มาเจอคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งที่เป็นคนที่ให้กำลังใจเขาคอยเยียวยาดูแลหัวใจเขานะคะช่วงแรกๆที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเหมือนคุณไม่พร้อมเหมือนคุณไม่เปิดใจนะคุณมีพลังงานของความที่แบบเป็นเด็กแล้วก็ตั้งดาบใส่เขาอ่ะมีความที่แบบว่าไม่ไม่อยากจะให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะแต่พอได้คบได้คุยกับเขาไปสักระยะหนึ่งนะมีความที่แบบว่าอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะอยากเป็นคนของใจนะคะของกันและกันนะคะอยากเป็นคู่ครองคนรักอยากพัฒนานะคะ สานสัมพันธ์ไปด้วยกันนะเป็นพลังงานของคนนี้นะคะ เขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะสร้างความมั่นคงให้กับคุณบางทีนะคนคนนี้มีแผลใจที่เขาจะต้องเยียวยารักษา นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของเขาที่ เหมือนกับว่าจบไปนานแล้วนะคะแล้วก็เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณอะ บางทีอะตอนนั้นที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณปฏิเสธเขาแล้วเขาก็เหมือนกับถอยไปตั้งตั้งหลักเนาะแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ที่เขากลับมาเนี่ยเพื่อที่จะผูกมัดแล้วก็สานสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะมีความจริงจัง The Devil ขึ้นมา คืออยากจะได้คุณ เป็นของของเขาเลยทีเดียวเขามีการวางแผนอยู่นานนะคะกว่าที่จะตัดสินใจเข้ามาขอโอกาสขอคบขอคุยขอพูดกับคุณเนี่ยเพราะว่าอืม เขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะที่จะมาเป็นเจ้าของหัวใจของคุณหลังจากที่แอบดูคุณอยู่นานฉายแสงนะคะคุณแอบฉายแสงเปล่งประกายเข้าไปเล็ดลอดในหัวใจของเขานะคะเป็นคนที่เอาชนะจิตใจเขาทำให้เขาสามารถพยายามที่จะลืมความรักเก่ากับคนเก่าได้นะคะเขาเขาเคยมีความรู้จักกับคุณแล้วนะแล้วเขาก็หายไปแล้วครั้งนี้เขาก็กลับมาเนี่ยหกถ้วยเนี่ยคือเขากลับมาครั้งที่สองนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่ามาเอาชนะจิตใจคุณนะคะมามอบความรักที่เขาเคยแบบว่าตอนนั้นเขาอาจจะไม่จริงจังทำให้คุณเหมือนกับไม่ใส่ใจในความรักที่เขามีให้คุณนะแต่ครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ยคุณคือแบบถ้าเขามาหยอดคำหวานหรือว่าเหมือนกับว่ามอบความรักให้กับคุณน่ะ แบบบริสุทธิ์ใจเลยนะ คุณจะมีการที่แบบไม่ยอมให้เขาห่างไปไหนเลยทีเดียว มันเป็นความรักที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ อยากจะผูกมัดซึ่งกันและกันนะ ในการกลับมาครั้งนี้ของคนรักเก่านะคะ เพราะว่ายังไงรู้ไหมนะคะ การที่แบบว่าเขาได้ทำความรู้จักคุณครั้งแรกอะ่ะ คุณมีความที่แบบทำให้เขาอยากจะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้อะ่ะ คุณมีความที่แบบว่า ในนิสัยของผู้ชายหรือว่าคนที่ชอบเอาชนะ คือถ้าแบบครั้งแรกที่เขามาจีบแล้วเขาไม่ได้สมปรารถนาแล้วอ่ะ เขาจะมีการกลับมาครั้งที่สองเพื่อที่จะมาเช็คความมีเสน่ห์ของเขาหรือว่ามาเช็คความมั่นใจของเขานะ แต่ว่าเขากลับหลงเสน่ห์ตัวคุณอ่ะในการกลับมาเช็คพลังงานของเขาครั้งนี้เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเหมือนกับว่าไปอยู่ในชีวิตของเขาให้ได้อะไรประมาณนี้น่าจะเด็ดขาดเลยทีเดียวนะในการที่แบบตัดสินใจแล้วที่เขาจะออกมาจาก safe zone ของเขานะคะ ในการที่แบบว่าเขาทำใจอยู่นานเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่ชอบเอาชนะนะคะ ฉะนั้นนะคะ เขาจะทำให้คุณยอมแพ้ ต่อการกระทำครั้งนี้ของเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่ามีสิ่งของหรือว่าของฝากนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะคะ เป็นการกลับมาครั้งใหม่ของเขาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่าง คนกองแรกกับคนรักเก่าที่กลับมานะคะ คุณคิตตี้ผมหน้าม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ อืม หกคทานะคะ เขาอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณให้มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ ม-มั่นคงเหมือนหน้าที่การงานของเขานะตอนนี้นะคะ โฟกัสไปในเป้าหมายที่แท้จริงคือโฟกัสในตัวตนของคุณอะ อยากจะเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับคุณและเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกัน เพราะว่ามีความกลัวนะคะอยู่ในใจ กลัวในความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาครั้งนี้เขาจะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะ balance นะคะ ความคิดของเขาเพื่อที่จะเอาชนะจิตใจคุณให้ได้นะคะ Queen of Pentacles เนี่ย ต่างฝ่ายก็ต่างอยากมีกันและกันต่อไปนะคะ เป็นการที่แบบว่ากลับมาครั้งใหม่นะคะ เพื่อเริ่มต้นความรักที่มันมั่นคงมากขึ้นนะคะ ถ้าเขาต้องไปจากชีวิตคุณหรือว่ายอมให้คุณไปคบไปคุยกับคนอื่นนี่แน่นอนว่าเขาต้องรู้สึกว่าเสียดายคุณแน่ๆนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่เขาอยากจะเอาชนะนะคะ ความรักความสัมพันธ์น่าจะไปต่อด้วยกันได้อย่างมีความสุขเนาะ สามดาบออกมาทำไมนะคะ น่าจะ คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะมีคุณในชีวิตคือเขาต้องการให้คุณไปอยู่ในชีวิตเขาแทนที่คนเก่าอ่ะ อืม มีพลังงานที่แบบว่า เขาอยากให้คุณไปอยู่เคียงข้างเขานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเหงาแล้วก็รู้สึกสับสนนะช่วงเวลานี้นะคะ กับ ความรักครั้งเก่าของเขาด้วยนะ คุณอาจจะเป็นยาวิเศษก็ได้นะ ที่จะไปช่วยเยียวยาดูแลรักษาแผลใจของเขาณตอนนี้นะคะ การที่แบบว่าเขาจะต้อง หายไปจากชีวิตคุณหรือว่าไม่มีคุณอยู่เนี่ย คือเขารับไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับพลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองแรกเนาะก็เป็นพลังงานเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ กับคนเก่าที่กลับมานะคะ จบไปแล้วนะ คนกองแรกนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะ เรามาดูนะคะ คุณคิตตี้ ชุดทหารเรือของเรานะคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ พลังงานของคุณและเขาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ คุณคบคุยอยู่กับกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดนะ พลังงานคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยนะคะ หรือว่าพลังงานของคุณเองก็ได้นะ Wheel of Fortune นะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดิน แล้วก็ เก้าดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ก็มีพลังงานของการกลับมานะคะ หรือว่าชาว ราศีตุลนะ มีการคิดอยู่นานเลยทีเดียวนะคะ มันเป็น Wheel of Fortune ขึ้นมาแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ โดนจิตโดนใจให้เขากลับมารักคุณกลับมาขอโอกาสอีกครั้งกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ เพราะว่าเขาคิดอยู่นานเลยทีเดียวนะ เขาปล่อยคุณผ่านไปจากชีวิตของเขาไม่ได้นะคะ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ถ้าหากว่าเขาต้องสูญเสียคุณไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะโดดเด่นดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะ ไม่มีตัวเลือกใดๆในชีวิตเขาแล้วก็ได้ มีพลังงานของคนรักเก่าคนคุยเก่าที่เขาอาจจะ อย่าขาดอย่าร้างหรือว่าตัดสินใจเลิกกับภรรยาสามีเก่าของเขา มาเลือกคบเลือกคุยกับคุณ เลือกสานสัมพันธ์ พัฒนาความรักไปกับคุณนะ มันเหมือนกับว่าเขาได้จบ หรือว่าหมดเวรหมดกรรมกับคู่ครองคู่รักเก่าของเขาแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาควรเลือกก็คือคุณนั่นเองนะ คุณเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนนะคะ ที่จะมาอยู่เคียงคู่เขานะคะ ณ เวลาต่อจากนี้ไปนะ คุณเป็น ภรรยาหรือว่าเหมาะสมที่จะเป็นภรรยาสามีของเขาในอนาคตนะคะหลังจากที่เขาคิดอยู่นานเลือกอยู่นานเลยทีเดียวนะคะว่าควรจะจบหรือว่าตัดขาดจากภรรยาที่มีการเคลียร์ไม่ได้นะคะหรือว่าสามีที่คุย คุยแล้วมันไม่จบอ่ะคือ เขา คิดอยู่นานเลยทีเดียวนะคะกับคนรักเก่ากับความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย ควรจะกลับไปหาคนเก่าดีหรือว่าเริ่มต้นกับคนใหม่ดีอะไรประมาณนี้ในช่วงเวลาที่เขากับคุณอ่ะมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังตัดสินใจนะคะว่า ควรจะไป คืนดีกับคนรักเก่าของเขาหรือว่า พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณดีอะไรประมาณนี้เขาก็ตัดสินใจแล้วนะคะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์เก่าแล้วก็มาเลือกคุณนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นพลังงานของ คนที่เขาเคยมีครอบครัวแล้วอ่ะแล้วก็เขามีตัวเลือกหลายคนนะคะคุณคือคนที่เด่นที่สุดดีที่สุดในชีวิตที่เขาเลือกเลยนะคะคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความพลังงานของความเป็นคนเจ้าชู้นะคะแล้วก็มีพลังงานของการที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ณเวลานี้ เขาตัดสินใจแล้วนะคะวางแผนแล้วนะคะเด็ดขาดแล้วที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็กลับมาขอโอกาสกับคุณนะ นะคะคือเขาดองคุณไว้นานคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองอ่ะคือแบบว่าที่ผ่านมาคือคุณกลายเป็นตัวเลือกของเขาแล้วเขาก็เก็บคุณไว้ในซอกหลืบของหัวใจมานานแล้วแล้วนี้เขาก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะเขาตัดตัวเลือกทุกตัวออกหมดเลยนะคะเหลือคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นในชีวิตนะคะที่จะมาชัดเจนกับคุณแล้วก็เหมือนกับว่า คือเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตเขาก็คือ ถ้าแบบว่าคนไหนที่ อยู่ด้วยกันกับเขาแล้วมีความสุขเขาก็จะโฟกัสกับคนคนนั้นน่ะคุณจะเป็นคนที่แบบว่าเขาจะมาสานสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความรักนะคะอาจจะมีการที่แบบว่าไม่ต้องจัดพิธีรีตองอะไรมากนักนะคะมีการที่แบบพูดหรือว่าเคลียร์กัน จบปัญหากันนะคะตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันเลยนะคะเป็นภรรยาเป็นสามีเปิดเผยนะคะต่อสาธารณชนเลยอะไรประมาณนี้หรือว่าใครที่แบบว่าเคยแอบคบแอบคุยนะคะแบบว่า เขาเคยแอบแอบหรือว่าไม่เคยเปิดตัวคุณให้กับคนอื่นรู้อ่ะเขาจะมีการแบบว่าพาคุณไปแนะนำให้กับญาติพี่น้องของเขาได้รู้จักนะคะมีการเดินทางมาหาคุณด้วยนะสำหรับคนที่มีพลังงานคบคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ หลังจากที่โควิดนะคะหยุดระบาดแล้วเขาจะมีการตัดสินใจนะคะ คือไม่ยอมที่จะทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะคะมีการวางแผนการเดินทางเพื่อที่จะมาพบเจอคุณนะคะเพื่อที่จะมาชัดเจนเพื่อที่จะเหมือนกับว่ามาเปิดตัว นะคะ หรือว่าพาคุณไปเปิดตัวกับครอบครัวของเขาเลย อะไรประมาณนี้เลยนะสำหรับคนที่เลือกกองเลือกกองไพ่กองที่สองก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คู่ครองคนรักที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ มีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่แบบว่าแอบคุยกันอยู่นานแล้วนะคะ แอบสานสัมพันธ์กันอยู่นานแล้วก็ก็จะมีการที่แบบว่าเปิดตัวแล้วก็มีการเดินทางมาหากันนะคะ ก็มีพลังงานของเป็นพลังงานของคนเก่านะ มันเหมาะสม มันถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะต้องเหมือนกับ Wheel of Fortune อะโชคชะตานำพาให้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์นะ หรือว่าช่วงระยะเวลาที่จะเจอกันหรือว่าเดินทางมาหากันเนี่ยจะเป็นช่วงของเดือนไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะ เราจะดูให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ โอกาสที่แบบว่าจะมาเจอกันนะคะ เป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างจังหวัดนะคะ ที่มีพลังงานแห่งความรักความใส่ใจนะคะ Knight of Pentacles เนาะสิบ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปนะคะ หลังจากที่มีการที่แบบว่าโควิดเริ่มหยุดนะคะ หยุดระบาดแล้วอ่ะ จะมีการตัดสินใจของเขาหรือว่ามีการสื่อสารกลับมานะคะ กลับมาชัดเจนนะคะ กับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะ King of Pentacles เนี่ยเขาเขาตามหัวข้อ topic เลยนะคะ เขาจะกลับมาแล้วก็เพราะว่าเขาเสียดายคุณอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าหนึ่งเดียวอ่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ ทั้ง Knight of Pentacle แล้วก็ King of Pentacle เลย คุณเป็นสิ่งของไม่ใช่นะคะ สิ่งของ เป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขาหลังจากที่เขาได้คิดพิจารณามานานแล้วนะคะ หลังจากที่เปรียบเทียบกับผู้หญิงคนอื่น ผู้ชายคนอื่น นอกจากภรรยาเก่าสามีเก่าของเขาแล้วเนี่ย คุณมีคุณสมบัติแล้วก็มีคุณค่าเทียบเท่ากับคนเก่าของเขาเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีค่ามากกว่าด้วยก็ได้ในบางคนบางท่านนะคะ เขามีความที่แบบว่าตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะเลือกคบเลือกคุยกับคุณหรือว่าเลือกแต่งงานเลือกใช้ชีวิตคู่กับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองอ่ะ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาเคยคบเคยคุยกับคุณ แล้วก็มีการหยุดบ้างคุยบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แต่ต่อจากนี้ไปนะ หนึ่งเดือนข้างหน้าจะมีการชัดเจนของเขามากขึ้นนะคะ มีพลังงานของคนเก่านะคะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปให้คนอื่นเด็ดขาดนะคะ หนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนสองเดือนข้างหน้านะคะ แต่สำหรับพลังงานคนคบคนคุยเนี่ย เป็นการที่แบบว่า จะเปิดตัวนะคะ ว่าเขาได้คบได้คุยกับคุณแล้ว อาจจะมีการโพสต์ในเฟซนะคะ ว่าเออกำลังคบหาดูใจอยู่กับคนคนนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจขึ้นในเฟซด้วยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่แบบมีความสุขมากขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณก็อาจจะแอบเครียดแอบคิดมานานด้วยนะคะ บางทีในบางคนเนาะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เลยนะคะ ซึ่งแบบ ช่วงที่ผ่านมาคือมีการที่แบบคบคบเลิกเลิกนะคะ รู้สึกว่าเขาจะไม่เปิดตัวคุณอ่ะ คุณมีความที่แบบระแวงสงสัยนะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะดูเขาดูพฤติกรรมของเขาอยู่มานาน กว่าจะตัดสินใจ กว่าเขาจะตัดสินใจเปิดตัวคุณได้นี่ มันก็นานทีเดียวนะสำหรับพลังงานของคนที่แบบคบคุยกันมานานกับพ่อม่ายแม่ม่ายที่เขายังไม่อยากขาดหย่าร้างเด็ดขาด เขาจะมีการเด็ดขาดแล้วนะคะ ก็ เป็น อนาคตนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็เราเข้ามาเล่นกันนะคะ ทายใจของเขาหรือว่าทาย การ take action ของเขานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความรักความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ว่าจะเป็นไปได้ไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ มีการกลับมาของคนรักเก่า เพราะเขาเสียดายคุณนะ เรามาดูนะกองที่สามจะกลับมาไหมเอ่ยนะคะ เป็นเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆนะ คนรักคนคบคนคุยเก่าก็ได้นะคะ พลังงานของคุณและเขาเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดเดอะฟูลนะคะ กลับมาไหมเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ มีความไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ มีความที่แบบว่าเขาลังเลใจอยู่อะเขาว่า อาจจะเป็นความรู้สึกของเขา เขาอยากกลับมานะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่า ไม่กลับมาจะดีกว่านะคะ แต่มีความรู้สึกเสียดายคุณอยู่นะ มีแบบว่าเขาอะยังยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะ หักห้ามใจหรือว่าทำใจนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา มันอาจจะจบลงโดยแบบเขาไม่ได้ทันตั้งตัว หรือว่าบางคนบางท่านมีพลังงานของการที่แบบว่าแยกย้ายกันไปอ่ะ บางทีก็ห่างกันไปแล้วนะคะ ความรู้สึกมันห่างๆกันไปแล้ว ความเจ็บปวดมันก็เริ่มแบบ มันลบเลือนไปแล้วอ่ะ เขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ เขาอยากจะไปเริ่มโฟกัสกับคนใหม่นะคะ สำหรับความรู้สึก คุณกับเขาอ่ะมันก็ยังเป็นสายใยที่คิดถึงกันนะคะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่แต่ถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหม เขาเขาไม่อยากกลับมาแล้วเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่มากกว่าเขาจะเขาอยากจะลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆกับคุณอ่ะมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันเจ็บมากนะคะคือเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณมากจนเกินไปจนเขาไม่มีหน้ากลับมาขอโทษ มันมีความรู้สึกละอายใจในตัวเขานะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามเข้ามารับฟังอย่าเพิ่งเสียใจนะคะ จริงใจจริงแล้วเขาอยากจะกลับมาแต่ด้วยความที่แบบ เขาทำร้ายจิตใจคุณมากจนเกินให้อภัยเขาก็เลยไม่มีหน้าที่จะกลับมาขอโทษหรือว่ากลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือความสุขตรงนั้นที่เขาเคยมีกับคุณมันได้หมดมาลายหายสิ้นไปแล้วนะคะ คือไม่อยากจะให้คนที่เลือกกองไพ่กองที่สามคิดถึงแล้วก็คิดวนเวียนแต่เรื่องราวเก่าๆอ่ะ มันเหมาะสมแล้วนะคะที่ คุณมีโอกาสที่จะไปโฟกัสในสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณดีกว่านะคะไม่ใช่คิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆนะควรจะไปเริ่มต้นนะคะ คืออาจจะตอนนี้นะคะลองโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานการหาเงิน นะคะสร้างความสุขให้ตัวเองนะคะลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆที่เคยทำร้ายจิตใจคุณหรือว่าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ ลืมเรื่องราวที่เคยมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะไม่ต้องไปคิดถึงเขาอีกแล้วว่าเขาจะกลับมาหรือว่าไม่กลับมาขอให้คุณเหมือนกับว่ามุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสในชีวิตประจำวันของคุณให้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคิดถึงเขามากจนแบบ เครียดวิตกกังวลคือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะคิดถึงพลังงานของอาจจะเป็นภรรยาสามีเก่ากันแล้วนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีสายใยกันแล้วอ่ะคุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะตัวเขาเองก็เครียดนะคะกลัว ว่า คุณอาจจะ เสียสูญเสียความแบบตั้งใจหรือว่าสูญเสียความรู้สึกไปนะคะช่วงเวลาที่ผ่านมาคือทะเลาะกันหนักมากเลยทีเดียวนะหรือว่ามีปากเสียงที่มันแบบว่าให้อภัยกันไม่ได้นะคะหรือว่ามองหน้ากันไม่ติดนะเป็นการที่แบบว่าเขาอยากจะจบนะคะหรือว่า เขาอยากจะให้คุณจบนะ คือเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณแข็งแรงแล้วเท่านั้นนะคะหรือว่าคุณเหมือนกับว่ารักตัวเองมากขึ้นนะคะถ้าเขา มองนะคะเขาก็เหมือนกับว่า ห่างๆคุณไปแล้วแหละนะคะเขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้ว่า คุณอาจจะโพสต์ว่าคุณโศกเศร้าเสียใจนะคะคือพลังงานของผู้ชายถ้าเขาแบบว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าใครก็แล้วแต่พอไปส่องเฟซคนรักเก่าที่เขาแบบว่าเศร้าๆก็ไม่อยากจะเข้าไปนะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่อยากจะเข้ามาใกล้เราเลยด้วยซ้ำฉะนั้นนะคะขอให้โฟกัสในความ ที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขมากกว่าโฟกัสไปในเรื่องของอดีตเก่าๆนะเป็นพลังงานของเรื่องราวความผิดพลาดนะคะรักสามเศร้านะคะหรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางนะคะ คือ เขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่นั่นแหละนะคือให้อภัยซึ่งกันและกันนะเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตใหม่นะคะเขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรนะคะถามว่าเขาเสียดายคุณไหมเขาเสียดายเรื่องราวอดีตเก่าๆที่เคยเหมือนกับว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากับคุณประมาณนี้นะอืม คนรักเก่าสามีเก่าก็ได้นะคะ พลังงานของคู่ครองคนรักของคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะเขาคิด เขาแค่คิดนะคะว่าอยากจะกลับมาแต่เขาไม่กลับมานะคะ สำหรับใครที่เข้ามาเลือกไพ่นะคะอย่าว่าแม่หมอนะคะไพ่ออกมาอย่างนี้เขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปรอนะคะโฟกัสไปในสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราจะดีกว่านะคะรักตัวเองให้มากๆนะคะเรามาดูอนาคตของคุณกันนะคะคนเก่าไม่กลับมาแล้วโอกาสของคนใหม่จะเข้ามาในชีวิตมีให้คุณหรือเปล่านะคะ คุณมีการที่แบบว่าหลังจากที่ตัดสินใจเด็ดขาดได้แล้วอ่ะคุณจะมีการที่แบบ รักตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือ มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานแล้วก็เหมือนกับว่า จะทำตัวเองให้มีความมั่นใจนะคะฉันมั่นใจว่าสวยฉันมั่นใจว่าฉันหล่อฉันมั่นใจว่าฉันฐานะการงานการเงินนะคะมั่นคงแล้วนะคะใครที่เข้ามาในชีวิตฉันเนี่ยคืออาจจะ รับมาคุยรับมาพินิจพิจารณานะคะแต่ว่า ฉันอาจจะไม่ง่ายเหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะไม่ใจง่ายหรือว่าไม่รักใครง่ายๆแล้วนะคะแต่ถามว่าเปิดใจไหมเปิดใจให้คนเข้ามาในชีวิตนะคะเปิดใจให้คนเข้ามาศึกษาคบหาดูใจแต่ว่าไม่ยังไม่เปิดใจที่จะรักใครเพราะว่าสองถ้วยอีรีเวิร์ดอะนะคะไม่เปิดใจในเรื่องของความรักนะคะแต่ถามว่าอยากจะมีคนคบคนคุยนะคะเพื่อแก้เหงาแก้เซ็งไหมก็ ก็มีนะคะมีเข้ามาให้คบให้คุยนะคะแต่คุณอาจจะเหมือนกับว่า อยู่กับตัวเองจนแบบรักตัวเองมากจนไม่เปิดใจเลยอะนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ก็เมื่อไหร่ที่พร้อมค่อยเปิดใจแล้วกันเนาะเราไม่ซีเรียสนะคะฉะนั้นโฟกัสไปในเรื่องของการ หาเงินนะคะรู้สึกว่าตอนนี้คุณจะจะคิดได้แล้วว่า รักตัวเองมากที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะความทุกข์ความเศร้าความเหงาต่างๆนะคะจะเริ่ม คลี่คลายหรือว่ามาลายหายสิ้นไปนะคะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าคุณกลัวในเรื่องของการที่แบบไปคบไปเจอไปคุยกับคนที่เขาแบบชอบทำอะไรลับหลังอะไม่จริงใจ คุณเกลียดความที่แบบว่าคนที่ไม่จริงใจกับคุณนะคะ เข้ามาหลอกล่อนะคะทำให้คุณแบบเสียความรู้สึกนะคะ หรือว่าคุณ ไปโฟกัสหรือว่าไปคาดหวังให้ความหวังกับคนคนนั้นมากมากจนเกินไป ให้ความหวังกับตัวเองมากจนเกินไปนะคะ คือคุณไม่กล้าที่จะผูกพันผูกมัดกับใครเลยนะ มีการปิดตายของหัวใจแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตเลยนะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ คือคนเก่าไม่กลับมาก็คนใหม่ก็ยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้นะ อืม ก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ คนโสดที่แบบรู้สึกว่ายอมแพ้ในเรื่องของความรักนะคะ อืม ไม่เป็นไรเรารวย เราสวยและรวยมาก หรือว่าเราหล่อแล้วก็เรา perfect นะคะ คือถ้าแบบเราพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ คนดีๆเขาจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเมื่อเราพร้อมก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเล่นเกม Pick a Deck ของแม่หมอนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดเป็นกำลังใจ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ